เอกกี้ ซี ยู สวัสดีครับ ถึงคิวผู้ไปโรงเรียนและ เอฟ ซี รถรับส่งมารับแล้วนะฮะ ประมาณเจ็ดโมงยี่สิบ โดยประมาณนะ ไม่เกินเจ็ดโมงครึ่ง แล้วแต่บางวันนะ บางวันก็เจ็ดโมงขึ้นเจ็ดโมงครึ่งเนาะ โน่นนะไปแล้วนะครับ ค่อยๆโบยบินไป ค่อยๆโบยบินไปทีละนิดทีละนิดใน เอฟ ซี ต่อไปก็จะเป็นคิวกัปตัน นะครับ คิวของกัปตัน แต่ว่าตอนนี้กัปตัน อ่ายังอยู่ในบ้านอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆโรงเรียน อ่าแล้วพ่อกับแม่ไปส่งเนาะนะครับ เขาก็จะช้าหน่อยหนึงนะครับ ประมาณ เจ็ด เจ็ดโมงห้าสิบแปดโมงนะประมาณนั้นกัปตันนะครับ เอฟ ซี นะ เอา เอฟ ซี สองแม่ลูกนี่ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว เออเฮ้ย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 
ตันทำอะไรวะตันทำอะไรวะ
สตาร์ทไม่ติดขนาดนั้นเลย โอ้อะไรขนาดนั้น
โชคมันดี
อ๋อ
เอ๋เลยว่าจะมันจะเล่นนะ
วันนี้เป็นคิวของคุณแม่ไปส่งนะครับ เอฟ ซี กัปตันเริ่มปรับตัวได้แล้ว
เอ๊ะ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 โอ้ตามันจะเล่นแล้วเนี่ยมันจะเด้งเลย
โอ้ยโอ้ย อืม
เอาสวัสดีครับพ่อมาสายแล้ว สวัสดีคร
จะไปยังอ่ะไปั
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วนะ
อืม
เอ้ย เออ
อ่า
เออ
โอ้ย
เบิร์ดเฮ เออ
เอาใจสิขาดน้ำยันสตาร์ทเออ แต่ตามอายุใครเนาะรถเกือบ สิบกว่าปีแล้ว
รถนานแล้ว
ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว โน่น เอฟ ซี ไปแล้วอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งคนนะครับ โน่น โน่นตะโกนสวัสดีครับปู่กับย่า ทุกวันนะ เอฟ ซี อีพ่ออีแม่สวัสดีครับโน่นอยู่ ปู่กับย่าอยู่ในบ้านเนี่ยก็ตะโกนอยู่ข้างนอกนี่ เอา เอฟ ซี ไปแล้วภารกิจของเด็กๆนะฮะเราก็ยังเหลือภารกิจของเราต่อเนาะ นะครับเดี๋ยวทำอะไรกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับผม
นับลูกกันนี่นะ
ครับหนึ่งสองสาม
สิบบาท
สี่
ผมเกี้ยงสิบบาท
เก้า
เก้าหะ
อืม
อืมเดี๋ยวผมมาดึงออนเดี๋ยว
สี่ได้ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคสิบบาท
แหน่
อ่าครบ
เกี้ยงสิบบาทเนาะ
สิบบาท
นะครับ ขอบคุณครับ
ค้าง ค้างไว้สิบโอเคครับผม
พอบอยเด้อเบอร์
อ่า เอฟ ซี หลังจากนี้ผมก็เฝ้า เฝ้าร้านให้กับนะปุ้ยเนาะเพราะว่าปุ้ยไปส่ง กัปตันนะ เอฟ ซี ตอนนี้นะฮะ อึ๊บ ตะกะ ก็วันนี้เช้าเช้า กินไข่ต้มกับปลาส้ม อาหารเช้าวันนี้ไข่ต้มกับปลาส้ม ตอนบ่าย หรือว่าสายๆ อาจจะจัด เมนูเห็ดนะนี่เนาะ ผมชอบแบบนึ่งนะ เอฟ ซี นึ่งแล้วก็ ทำแจ่วคักๆอย่างนั้นอ่ะแซ่บ นะโดยส่วนตัวแล้วผมชอบแบบนึ่งแล้วก็ทำแจ่ว อร่อย กรองน้ำนะครับกินน้ำก่อน อืม อ่ะเดี๋ยวตอนบ่าย หรือสายๆ จะทำเมนูนึ่งเห็ดเลยเดี๋ยวจะกินพา เอฟ ซี รับประทานเนาะ นะครับพา เอฟ ซี รับประทาน หนึ่งเห็ดนะ เอฟ ซี หนึ่งเห็ดละโงกเนาะมีแต่หานะครับยังไม่ได้พาชิมเลยนะ เอฟ ซี ยังไม่ได้พาชิมเลย นะครับก็เอาไว้ชิมด้วยกันตอนบ่ายเนาะ เอฟ ซี หรือว่าสายๆเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย